สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง top lane กันฮะเกมนี้เป็น Camille top lane เจอกับกาเลนที่ top lane ฮะเรื่อง matchup นะผมไม่แน่ใจเลยฮะว่า สอง ตัวนี้เนี่ยเวลาเจอกันต้องมีวิธีเล่นแบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันฮะเกมนี้ฮะกาเลนเอาเป็น Ignite มานะส่วน Camille ก็เอาเป็น Teleport มาเพราะนั้นถ้าไม่โดน solo queue ในเลนเนี่ยผมว่าน่าจะ work ละน่าจะ work สำหรับการเล่นละนะกาเลนก็อัพ E มาแล้วก็พยายามดันเลนนะดันสอง wave นะไม่แน่ใจว่ามีสุดเดี่ยวหรือเปล่าอาจจะรีบดันไปปักวอร์ดว่าไปแกล้ง jungle ฝั่งตรงข้าม กาเลน่าดันสอง wave แบบเร็วๆเลยนะแล้วก็เดินมาปักวอร์ดที่ blue buff ฮะก็จะได้รู้ว่าป่าอยู่ไหนนั่นเองโอเคกาเลนี่พยายามดัน wave รัวๆเลยฮะน่าจะเป็นวิธีการเล่นของเขานะเออ wave ชนปุ๊บกด E ปั่นปั่นเรื่อยๆเลยอาจจะรีบดันรีบกลับบ้านเพื่อทำให้ไม่ไม่เสีย wave อะเพราะว่าเขาไม่ได้เอาเป็น teleport มาอาจจะแบบรีบพยายามดันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจะได้มี timing กลับบ้านแบบดีๆแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องโดน jungle นั่นแหละแต่ว่าเขามีวอร์ดตรงนี้ก็อาจจะช่วยได้เปราะหนึ่งฮะโอ้ดันเสร็จแล้วเดินลึกมากๆเกมนี้เราดู Camille หรือกาเลนดีเนี่ยโอ้มาดัก jungle น่ะแต่ว่ามาเตยีอยู่ข้างล่างนะเพิ่งไป invade อ่าไทย่ามา กาเลน <laughs> ก็เป็นวิธีเล่นอีกแบบหนึ่งนะเออลองลองเอาไปพลิกแพลงดูได้นะสำหรับตัวละครอื่นอาจจะต้องเป็นตัวที่ดันเลนเร็วๆอ่ะเออถ้า timing นี้กาเลนจ้ากับยีอาจจะได้ค่าแต่ว่าแค่ยีไม่ได้อยู่ด้วยแค่นั้นเอง wave Camille ก็กำลังจะดันกลับมาเรื่องของเซตรู้สึกว่ากาเลนน่าจะทำได้ดีกว่าหรือเปล่าเพราะว่าหมด wave นี้น่าจะเสียนำเอ่อถ้าไทยาขึ้นมา gank อะคงยากครับเพราะว่า Camille มี skill E แล้วกาเลนไม่มี ซี ซี ช่วยเลยอะไม่มี ซี ซี ในการต่อ combo อะ Camille ก็พยายามตำราเดิมอะตำราเอา True Damage ไปเตะฝั่งตรงข้ามกด E เข้าไปเตะนะเตะ True Damage ไปเรื่อยๆอะอะไรเลือด low ให้อยู่ดีก็เลือด low อะเอาเป็นโดรานเบดมาด้วยอะมันก็เลยจะเจ็บๆหน่อยอ่าแล้วตัดกัน Camille อัพคิวนำนะเกมนี้รู้สึกว่า Camille เนี่ยจะเริ่มดัน wave ช้าๆฮะน่าจะอยาก freeze lane ใส่กาเลนหรือเปล่าเพราะว่า wave กาเลนตอนนี้เนี่ยกำลังจะดันมาฮะกาเลนก็น่าจะต้องเข้ามาเคลียร์ wave แหละถ้าอยากจะกลับบ้านแต่ว่าก็มีโอกาสโดน solo queue ได้สูงนะถ้า Camille เลเวลหกก่อนเนี่ยต้องระวังโป๊ะว่ะ E ครับโอ้แต่ E ไม่โดนนะน่าเสียดายอะกาเลนกด E ปั่นคืนแล้วอ่ะอ่ะว้าวบีบให้กาเลนกลับบ้านนะแล้วก็ Camille จะดัน wave เข้าไปหรือว่าจะกลับบ้านแล้ว teleport มาก็ได้นะตอนนี้แต่เขาน่าจะตัดสินใจดันเข้ามาอะส่วนเลนล่างเหมือนจะมีการบวกที่มังกรกันนะสี่สี่นะตรงนี้มาดูกันหน่อยไอยาได้มังกรไปเซอร์ฟีน skill โดนสามตัวแต่ว่าไม่ได้ root นะ ว้าว ดู Camille อะเลเวลหกแล้วนะ แล้วก็กลับบ้านไป แต่ว่าไม่ได้ขึ้นเลนบนนะ เดินมาเฉียวๆเลนกลางนะ อาจจะมีจังหวะได้เข้าไปคุกวงในนะ วิกเตอร์ยืนฝั่งแบบ ยืนระวังยีอะแต่ไม่ได้ระวัง Camille แล้ว Camille อะ โอ้ วิกเตอร์โดน เอ้ย วิกเตอร์รูทใส่เทียบไปอะปา skill Q ไปแล้วก็ได้ kill มาฮะ อู้เดี๋ยวบอกกลับขึ้น top lane นะ แต่ว่ามีไทย่า ไม่มี skill อะน่าเสียดาย ไม่ สุดยอดนะ ผมชอบการเล่น Camille แบบนี้มากๆอะโอ้แต่ว่ากาเลนก็ไปแก้คืนได้อะน่าเสียดาย ได้แฟดกาเลนมา ผมชอบการเล่น Camille แบบนี้นะ คือดันปุ๊บก็หาจังหวะอะไรเงี้ย เพราะว่า ulti ของ Camille เนี่ยมันดีมากๆในการจับ จับป่าจับ mid อะไรเงี้ย เออ แล้วก็ใช้ให้คุ้มมา เพราะว่าต่อให้ ulti ใส่กาเลนอ่ะก็อาจจะไม่ได้ kill ถ้าไป ulti ใส่ตัวอื่นที่บางๆอาจจะได้ kill มากกว่า ก็เลยหาจังหวะไปอ่ะ ส่วนตรงนี้ก็มีการ fight object กันนะ ตอนนี้ Camille level นำแล้วเทียบ ulti ลงมา stun ใส่กาเลนไปโอ้โหกาเลนซีซีหลุดเร็วมากครับมาตีพยายามที่จะเข้าไปคุกวงในไล่ตีใส่ไทย่าแล้วฆ่าไทย่ามาได้ฮะเทียบปาไพ่ทองใส่กาเลนไปว้าวไฟนี้เล่นดีจัดๆแล้วโดน Camille เตะ true damage ใส่ไปฮะ เยี่ยมเลยฮะไฟนี้สวยงามมากๆปล่อย object ได้แต่ว่าขอ fight อะไรเงี้ย เซฟีนะเดินมาที่เลนกลางฮะแล้วก็มี stack รู้อยู่แต่ว่า skill ไปไม่โดนนะวิกเตอร์วิ่งชิวแล้วพร้อมกับหันมา กด skill W ใส่เทียบอะแล้วก็ โอ้เกมนี้ ทีมฝั่งสีฟ้าดูเล่นโอเคมากๆนะในหลายๆตำแหน่งฮะ เขาดูแบบไม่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 ทำอะไรแบบชักช้าคือตัดสินใจแล้วแล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ยแบบ Camille มีจังหวะกลับบ้านก็ไปเลนกลางเลยเข้าเลนกลางเลยส่วนเซฟีนก็จริงอาจจะ wave ดีก็เลยสามารถที่จะไปเดิน roam ได้อะไรเงี้ยอืมถือว่าเล่นเป็นนะฮะเล่นดีมาก ตัดภาพมาตอนนาทีที่สิบครับเมื่อกี้นี้กาเลนไปเดิน roam ที่เลนกลางแต่ว่าทำไม่สำเร็จฮะเปิดโอกาสให้ Camille เนี่ยได้ดัน wave เข้าไปแล้วก็กลับบ้านนะ ก็จะไม่เสียอะไรมาก ทั้งสองคนนะพยายามที่จะ make play ตลอดนะกาเลนดันเลนเสร็จ ช่วงต้นเกมเห็นปะเขาเดินไปหาป่าแล้วก็ช่วงเลเวลหกเลเวลเจ็ดเดินไป gank ที่ mid lane เขาเล่นแบบเขารู้ว่าฆ่ากันไม่ได้มั้งเขาเลยแบบพยายามเดินทำอะไรบางอย่าง ถือว่าดีนะสำหรับ top lane อ่ะบางทีเราฆ่าไม่ได้เราก็ไปทำอะไรอย่างอื่นอะไรเงี้ยอาจจะเป็นมอไฟอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถ solo queue เขาได้อ่ะเวลหกก็ลองหาจังหวะไปชนเลนอื่น เลนกลางเลน ในป่าเออเลนล่างไม่ต้องไปนะถ้าไม่มี teleport เดี๋ยวไม่ต้องไปมันไกลเกินนะ มีมัตตียีขึ้นมาที่ top lane เหมือนจะอยากได้พี่กาเลนหรือเปล่า กาเลนเสีย skill W กับ E ไปแล้วอ่ะเป็น Camille ที่แทงป้อมแล้วตันใจกด ulti อะว้าว เมื่อกี้เนี่ย Camille แทงป้อมให้ก่อนเพราะเขารู้ว่า ulti ของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยน target ป้อมได้อะก็เลยแทงให้มาสเตอร์ยีก่อนนะอันนี้ก็เป็นสูตรเตี๋ยวอีกสูตรหนึ่งฮะสิบสองนาทีตอนนี้รู้สึกว่าทีมฝั่งสีฟ้าจะได้เปรียบกว่านะแต่ว่า bot lane ตอนนี้ไทย่ามาแล้ว แล้วมีการ teleport ลงมาของทางเทียบอะจิงไล่ยิงสายเทรนอะพยายามจะได้ reset แล้ว ulti บึ้มไปได้ reset วิ่งเราจะจัดนะวิกเตอร์ก็เติมเพิ่มมา มากันไปจะจัดแล้วกลายเป็นเทียบแล้วที่ teleport ลงมาแล้วตายอะ ศูนย์สามเหรอเทียบไม่ได้ดูเลย ส่วนตรงนี้นักดาบทั้งสองคนกำลังเซิร์งกันอยู่อะแล้วเป็นมาสเตอร์ยีที่ต้องแฟดออกมาแต่ว่าพี่การเลนก็แฟดตามมาแล้วก็ solo queue ไปอะตอนนี้ Camille ก็ได้สามเหลี่ยมมาเป็นที่เรียบร้อยอะก็ทำให้ Camille เก่งขึ้นเยอะเลยนะคล้ายๆกับไอเรียได้ลุนคิงเลยนะ พยายามไล่เตะ true damage อยู่เรื่อยๆแล้วมีมาสเตอร์ยีมาล้างแค้นนะแล้วก็โดนป้อมตีไปสองทีพร้อมกับกด skill Q หลบป้อมมาโอ้โหแล้วดูป้อมตีอะ แรงมากๆอะไทย่าไม่มีแฟดโอเค ป้อมตีแรงมากๆนะโอ้ย แรงบ้าอะไรขนาดนั้นวะ Camille อะ เหมือนจะ teleport ไปที่ bot lane นะ แล้วก็ไปเตะพี่เทสอะ โอเคจัดเลยว่ะเล่น Camille แบบเนี้ยถือว่าเป็น main เลยนะ พอจูนะ ulti เคลียร์ wave ไป Camille ตันใจเข้าไปคุกวงในแล้วก็อู้แต่เป็นจริงทางป้อมนะ เห็นไหมพอกด ulti ปุ๊บป้อมมันเปลี่ยนเป้าหมายอ่ะเมื่อกี้จิงเสียแฟดเสีย barrier เลย ตรงนี้ฮะเทียบกับมาตยีก็ไปเซิงพี่ไทย่ามาส่วนพี่กาเลนก็ลงมาเติมเพิ่มอีกแล้ววะ Camille อยู่ไหนกาเลนอยู่นั่นนะ อ่า เลนกลางครับวิกเตอร์กับไทย่ากำลังเดินไป gank แล้วเป็นเทรสที่ hook โดนเซราฟีนะวิกเตอร์แฟดมาทางด้านหลังระเบิดใส่จิงหายไปเลยอ่ะ เซราฟีนก็ไม่น่ารอดนะถ้าไม่มีแฟลช โอ้ ดันป้อมกลางต่อสำหรับทีมฝั่งสีแดงนะเพราะว่า fight ชนะเมื่อกี้นี้ฮะตอนนี้เนี่ยทีมฝั่งสีฟ้าจะต้องระวังวิกเตอร์นะเพราะว่าวิกเตอร์ตอนนี้เนี่ยเริ่มแรงฮะแล้วก็ item ชิ้นที่สองน่าจะมาแล้วแหละถ้ากลับบ้านไปคือแรงมากๆ Camille อาจจะต้องหาจังหวะเข้าไปคุกวงในพร้อมกับมัตเตเยีย ขึ้นมาไล่เตะพี่กาเลนนะพี่กาเลนควงพิ้วแล้ววิ่งหนีอ่ะ Camille กดอีใส่ป้าย เอตีนะไม่น่าจะยากนะผมว่า อุ้ยไล่ทางต่อต้านเลยว่ะกาเลน คือภาพแบบนี้คือแบบไล่ทางต่อต้านที่แท้จริงอะ item ก็ไม่ได้ห่างกันนะ ห่างปะชิ้นหนึ่งห่างอยู่ ส่วนตรงนี้พี่จิงก็โดนจับตามเคยอะมัตตยีกด Q ใส่ไปแล้วขึ้นลิฟต์อะ วิกเตอร์พยายามไล่ฉีดใส่เทียบอะโอ้โหแล้วมัตตยีขี่ลิฟต์ไปชนระยะตัวระเบิดอะแล้วกด ulti วิ่งหนีออกไปอะ สังเกตที่ top lane อะ Camille เซิร์งป้อมไม่หยุด อืมยังไงล่ะทีนี้เพราะว่า Camille เนี่ยเกิดมากๆแล้วก็ space จัดๆเลยฮะ อันนี้ทีมฝั่งสีแดงจะเริ่มเล่นยากแล้วถ้าโดนแบบนี้ จะบินเยอะไปไม่โดนนะ เอาละตอนนี้เกมเป็นเกมของ Camille ละ อารมณ์คล้ายๆกับฟิลล่าเลยภาพแบบนี้นะเป็นเกมของเขาละ เออเพราะว่าต้นเกมมาได้ดีแล้วก็เพื่อนร่วมทีมด้วยเล่นได้ดีนะตายยากแล้วก็ไม่ได้แบบตายมั่วซั่ว วันนี้ก็เหลือที่ Camille แล้วว่าจะทำแบบไหนเล่นแบบไหนจะเล่นเข้า fight ไหมจะเล่นเลนข้างหรือว่าจะ รอจังหวะเข้ามาคู่วงในได้หมดตอนนี้เกมของเขาเลย อ้อมมาที่เลนกลางก็เห็นว่ามิดฟอร์จูนยืนอยู่คนเดียวอยู่ลำพังหว่าเหวอะ ระยะกด ulti มาช่วยแล้ว Camille โอเคต้องสั่นใจกดแฟลชแล้วเพราะว่ามีประตูทายาปิดอยู่นะ อ้าว Camille มาขึ้นมาที่ top lane แล้วก็เจอคนเดิมอะพี่กาเลนกาเลนยังมีแฟลชอยู่รอบนี้อาจจะล่อชีวิตได้อยู่นะ โอ้ ไปวิ่งหาเพื่อนนะ วิกเตอร์ skill ดักไว้แล้วมาได้ยี face check เข้าไปโดน ulti ของกาเลนบึ้มลงหัวเมื่อกี้นี้ map มืดไงก็เลย กึกกะกะหน่อย เข้าไปเตะใส่ไทยา วิกเตอร์กด skill W Camille เดินหลุดมาได้ฮะโอ้โหสบายเลยวะ ติกำลังมาในอีกสามวินาทีอะเฟซบุ๊กใหม่ไม่โดนกาเลนพยายามที่จะมาช่วยชีวิตวิกเตอร์แล้วก็ต้องแลกด้วยชีวิตตัวเองอะเป็นเฟสที่โดนเทียบปาไพ่ทองใส่ปลาแล้วจิ้งยิงฟรีไม่หยุดนะ เทียบวาง skill W โดนไปสามตัว โอ้ยสปินเยอะไม่โดนเลยแล้ว มิดฟอร์จูนอะแม่เจ้าเอาละ carry แบบนี้นี่ปวดหัวจัดนะ เวลาอยู่ทีมตรงข้ามอะคือ carry ที่แม่งแบบเล่นเลนข้างแทนอะไม่ space จัดจัด โอ้ ไม่รอดอะ ยี่สิบสามนาทีนะตอนนี้ทีมฝั่งสีแดงก็เริ่มคุมพื้นที่แถวบารอนกันแล้วน่าจะอยากได้บารอนตัวนี้มากๆครับแต่ว่าถ้ายื้อเวลาต่อไปแล้วรอเล่นมังกรผมว่าก็ไม่แย่นะเปิดบารอนมันค่อนข้างเสี่ยงอะเพราะว่าตอนนี้ของมังกรสามตัวละ ผมว่าลองดูได้ฮะ <coughs> มา Camille ตอนนี้เทมสามชิ้นละผมว่าค่อนข้างพร้อมนะแล้วทาริยา knock up ใส่เซอร์ฟินปลาย Camille ตันใจเข้าไปเตะสายทาริยาแล้วคาทาริยามาได้อะพร้อมกับเตะ true damage ใส่ฟอร์จูนนะโอ้โหหายไปเลยว่ะดูดิ เตะ true damage แบบ โอ้แปดไปอะ ปาตะเกียงช่วย อืม โอ้ โอ้อันต้าหรือเปล่า ได้ยินนะจะเอาไปนะ เออ ไม่เป็นไรอะถือว่าโคตรแบกละเมื่อกี้นี้เตะ true damage แบบหายกันหมดเลยอะ บารอนต่อฮะน่าจะไม่ใช่ปัญหานะผมว่าเดี๋ยวรอเพื่อนเกิดแล้วก็ค่อยเอาบารอนก็ได้เออค่อยค่อยฆ่าบารอนอะให้เพื่อนเกิดให้จิงพอแล้วเชียบไม่ต้องหรอกแม่งนานเกิน มี buff Baron นะก็มาถ่าย inhibitor ที่ top lane กันฮะ อาจจะได้นะไม่น่ายากเซฟฟีนะแปดไปเย้ยใส่วิกเตอร์แล้วดูโอเคอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า Camille โดนซีซีฮะก็เลยเข้าไปเตะวิกเตอร์ไม่ได้ฮะทำให้วิกเตอร์ตายช้าไปนิดนึงฮะ อ๋อถอยก็ไม่แย่หรอกวิกเตอร์โคตรแรงเลย จริงอะจริงอะ เอาดีๆนะ โอเคเทียบปลาไฟฟ้าใส่มิสฟอร์จูนนะกระโถนหน่อย การเล่น ulti ใส่มาเตอร์ยีหัวแบะไปเลย อือหือ ป้อมตีป้อมตี โอ๊ย Camille โอ้การเลนแบกอยู่ โอ้ เป็นการเลนนะที่สองหนึ่งได้ น่าเสียดายไม่งั้นน่าจะ end ได้ เมื่อกี้เซเมื่อกี้เซราฟีนก็ทำแบกนะตัดใจแฟดหาวิกเตอร์เลยฮะแต่วิกเตอร์ตายช้าไงเปิดโอกาสให้เขาแบบได้กด skill ก่อนอะกด ulti นะว่ามีเนี่ยโคตรแรงเลยเออถ้าตายเร็วกว่านี้อาจจะ work กว่านี้ฮะ เมื่อกี้ไทยาก็ knock up ใส่ Camille ใส่อีกคนหนึ่งอะก็เลยเข้าไปไม่ได้ ยี่สิบเจ็ดนาทีตอนนี้ทีมฝั่งสีแดงก็มาเปิดมังกรนะแล้วก็เป็นเซราฟีนที่พยายามจะมาปักวอร์ดแล้วโดนจับไปอะ เออถ้าเสียมังกรน้ำนี่ก็อาจจะตึงๆมือได้อยู่นะแต่ว่า Camille มุม teleport ดีจะจัดเลยฮะจะเล็งใครเอ่ยแล้วเทียบปานตีช่วยโอ้เทสดึงไปไม่โดน Camille วะ โอ้ขายละ รอดไหม โอ้เทส โอเคถ้ารอดไม่แย่ ถ้ารอดดีอยู่อะเพราะตรงนี้ fight ดูเหมือนกับว่าจะชนะนะเราจริงนะตีมังกรไม่หยุดโอเคได้มังกรไป อ้าวสเปซจะจัดเลยครับเมื่อกี้นี้ Camille เขาตายช้าไงเราก็เรียกฝั่งตรงข้ามแบบให้ไล่ไปอะจนแบบตรงนี้มันไฟชนะ น่าจะจบนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เกมนี้เนี่ยเราได้เห็นว่า Camille กับกาเลนเนี่ยก็คือ Camille แม่งเตะกาเลนแบบเป็นลูกเลยอะเออตั้งแต่แบบช่วงยืนเลนแบบ ปลายๆอะใกล้จบ phase ยืนเลนอะเออหลังจากนั้นก็เตะไอ้กาเลนเป็นลูกเลยอืมกาเลนก็มีวิธีเล่นที่แบบแปลกใหม่ดีนะคือดันแล้วก็ไปแอบในป่าฝั่งตรงข้ามแค่เกมนี้เนี่ยทำไม่สำเร็จเพราะว่ามาได้ยีไป invade แค่นั้นเองถ้าทำสำเร็จเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ